วันนี้ Car Today กับชาวแก๊งได้มีโอกาสไปร่วมบริจาคอาหารสุนัขและยาสิ่งของจำเป็นให้กับมูลนิธิ The Man That Rescues Dogs ที่จังหวัดชลบุรี ต้องบอกก่อนเลยว่าขอบคุณทาง บี วาย ดี Rewe Thailand มากเลยนะคะ ที่สนับสนุนรถสำหรับขนสิ่งของไปให้น้องๆถึงที่เลย
อีกทั้งยังมีอาหารสุนัขจาก Dog Day Buddy Budder และยาป้องกันเห็บหมัดจากโรงพยาบาลสัตว์เพชรโซนิกพัทให้กับน้องๆด้วยครับ
ซึ่งที่เนี่ยเขาดูแลน้องๆกว่า แปดร้อย ชีวิตเลย ในนั้นก็มีสัตว์พิการอยู่ด้วย ถึงจะพิการแต่ความน่ารักขี้อ้อนไม่น้อยลงเลย
แต่ละตัวเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับบาดเจ็บทางกายแล้วก็ทางใจมา ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายจากคนหรือว่าอุบัติเหตุ แต่ถึงยังไงพี่ๆที่นี่ก็ดูแลแล้วก็รักน้องๆมากๆเลย
ใครว่างๆขับรถมาเที่ยวแถวนี้นะคะ ก็ลองแวะมาหาน้องๆได้เลยนะ บอกเลยว่าฮิวใจสุดๆ แต่แต่แต่ให้ระวังน้องๆปลอกคอสีแดงไว้นะ เพราะพี่สตาฟบอกว่าอารมณ์เขาสวิงมาก อาจจะเผลอสวบหรืองับเราไม่รู้ตัว
พี่ปอช่วงบ่ายเนี่ยโอเบรอมานานมาก เพราะว่าพี่ๆสตาฟจะพาน้องหมาวีลแชร์มาวิ่งเล่นเลย
ใครที่สนใจอยากจะบริจาคก็
ติดต่อทางมูลนิธิ The Man That Rescues Dogs ได้เลยนะครับ
วันนี้ Car Today ขอลาไปก่อน